ครับเป็นภาพที่ถ่ายจากบนเขาพนมเกลานะครับมอง โตนเลสาบ ข้างล่างนะครับ อันนี้เราขึ้นมา เดินขึ้นบันไดมาครับผม นะครับในที่ วัด เขาพนมเกลานะครับ ก็มีทางรถยนต์ขึ้นนะครับแต่ว่า เรา เดินขึ้นกันมาเพลินๆมองเห็นวิวบรรยากาศข้างล่างได้ดีทีเดียวโอ้โหนี่ โตเลสาบครับน้ำ โอเคมองเห็นได้โดยรอบ ครับผม ความจริงเส้นทางนี้ก็เหมาะกับการปั่นจักรยานขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย โดยเสือภูเขาเลย เอามาลองเสียดายมาลองไม่ทันละ <laughs> หมดแรงแล้วเดินขึ้นมา นี่ล่ามรูปหล่อของเรา ครับผม โอ้ยหมุยอยู่ไหนเนี่ยโน่นทำอะไร โอเค เก็บภาพไว้ก่อนครับนี่
กะจะลงเรือต้องขึ้นเขา
ธรรมดาครับ ตอนแรกเราว่าจะลงเรือคิดไปคิดมาขึ้นเขาดีกว่า นะมันได้อีกบรรยากาศหนึ่ง <laughs>
ลงเรือ
ลงเรือมันไม่เหนื่อย
กลัวเรือจะล่ม
เดี๋ยวเรือจะล่ม
เรือจะล่มเลยต้องขึ้นเขา
มองดูแล้วนี่ขึ้นเขาดีกว่าเดินขึ้นมันน่าจะเอาจักรยานมานะเนี่ย
เพื่อความปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน
เป็นไงครับดูแล้วโตเลสาบเหมือน ช่วงน้ำท่วมบ้านเราจังหวัดไหนไหมเนี่ย